สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาสอนในรายวิชาการงานอาชีพในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานเกษตรเรื่องที่หนึ่งนะคะที่เราจะมาเรียนกันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสำคัญของงานเกษตรเรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเภทของงานเกษตรและเรื่องที่สามนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์เด็กๆพร้อมจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันแล้วหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจในความหมายของคำว่างานเกษตรกันก่อนดีกว่านะคะงานเกษตรหมายถึงอะไรคะเด็กๆคะอ้าหมายถึงการเพาะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นะคะเพื่อนำพืชและเนื้อสัตว์เนี่ยมาใช้ประโยชน์นั่นเองต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูความสำคัญของงานเกษตรกันบ้างมนุษย์นะคะใช้ประโยชน์จากพืชและสัตว์เนี่ยในการดำรงชีวิตมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะอาทิเช่นการปลูกพืชนะคะเพื่อเป็นอาหารการเลี้ยงสัตว์นะคะเพื่อเป็นอาหารการใช้แรงงานกระบือนะคะในการไถนารวมไปถึงการใช้แรงงานนะคะมาลากรถเป็นต้นนะคะนี่คือความสำคัญของงานเกษตรนะคะต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูประเภทของงานเกษตรกันบ้างนะคะประเภทของงานเกษตรหนึ่งนะคะคือการปลูกพืชสองคือการเลี้ยงสัตว์สามคือการประมงสี่คือการเกษตรผสมผสานนะคะดังรูปภาพตัวอย่างที่อยู่บนหน้าจอสไลด์นี้เลยนะคะนี่คือประเภทของงานเกษตรไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์การประมงรวมไปถึงการเกษตรผสมผสานต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูงานเกษตรแต่ละประเภทนะคะว่าให้ผลผลิตมีอะไรบ้างนะคะอาทิเช่นนะคะการเลี้ยงไก่สิ่งที่ได้นะคะก็คือเนื้อไก่และก็ไข่ไก่นั่นเองต่อไปค่ะการปลูกผักสวนครัวนะคะสิ่งที่ได้ก็คือผักนี่คือตัวอย่างนะคะของงานเกษตรแต่ละประเภทนะคะที่จะให้ผลผลิตแก่ผู้ที่ทำการเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่หรือการปลูกผักสวนครัวนะคะ สิ่งที่ได้ก็อยู่บนหน้าจอสไลด์นี้เลย ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์กันบ้างนะคะ หนึ่งนะคะนำมาประกอบอาหารเพื่อรับประทานนะคะในครอบครัวดังรูปภาพตัวอย่างที่อยู่บนหน้าจอสไลด์นี้เลยนะคะเด็กๆค่ะ สองนะคะนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้นะคะให้แก่ตนเองแล้วก็ครอบครัว สามนะคะนำไปแปรรูปเพื่อเป็นการถนอมอาหารนะคะเพื่อให้เก็บไว้รับประทานได้นานขึ้นหรือไว้สำหรับจำหน่ายนั่นเองอาทิเช่นนะคะมะม่วงก็สามารถนำไปทำเป็นมะม่วงกวนได้นะคะเนื้อปลาก็สามารถทำไปเป็นลูกชิ้นปลาก็ได้ นี่คือการแปรรูปนะคะเพื่อเป็นการถนอมอาหาร ต่อไปค่ะ การปลูกพืชนะคะและเลี้ยงสัตว์ไว้รับประทานเองเนี่ยก็จะเป็นการช่วยประหยัดรายจ่ายของครอบครัวทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจนะคะในการทำการเกษตรและได้ผลผลิตที่ปลอดภัยรวมไปถึงนะคะใช้เวลาว่างเนี่ยให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและก็ครอบครัวนี่คือประโยชน์นะคะของงานเกษตรค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะก่อนจะจากกันไปนะคะครูฝนขอมอบหมายนะคะแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะในรายวิชาการงานอาชีพในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ในหน้าที่หกสิบสองถึงหกสิบหกเด็กๆสามารถเปิดไปพร้อมกับครูฝนได้เลยนะคะ หน้าที่หกสิบสองนะคะข้อที่หนึ่งใหญ่คำชี้แจงนะคะเขาให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วนำตัวเลขบนภาพที่เป็นงานเกษตรมาเติมลงในกระถางต้นไม้นะคะมีทั้งหมดหกภาพด้วยกัน ต่อไปค่ะเด็กๆเปิดไปหน้าที่หกสิบสามนะคะข้อที่สองใหญ่คำชี้แจงเขาให้นักเรียนจำแนกประเภทของงานเกษตรโดยนำตัวอักษรหน้าข้อความงานเกษตรที่กำหนดเขียนลงในช่องว่างนะคะมีทั้งหมดนะคะแปดข้อด้วยกัน แล้วก็มีสี่ตัวเลือกนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆเปิดไปหน้าที่หกสิบสี่นะคะหน้าที่หกสิบสี่ข้อสามใหญ่เขาให้นักเรียนสังเกตภาพงานเกษตรแล้วเขียนเครื่องหมายถูกนะคะลงในเมล็ดถั่วนะคะตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะทำตั้งแต่หน้าที่หกสิบสี่ถึงหน้าที่หกสิบห้าเลยนะคะสำหรับข้อที่สามใหญ่ ต่อไปค่ะเด็กๆเปิดไปหน้าที่หกสิบหกนะคะ ข้อที่สี่ใหญ่ โจทย์นะคะเขาให้นักเรียนอ่ะ อ่า บอกผลผลิตที่ได้จากพืชและสัตว์นะคะว่ามีประโยชน์อย่างไรโดยให้นักเรียนเนี่ยเขียนเครื่องหมายถูกนะคะลงในเมล็ดถั่วหน้าข้อความนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ห้าใหญ่นะคะ เมื่อนักเรียนเนี่ยเรียนรู้เรื่องความสำคัญ ประเภท และการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์ แล้วนักเรียนเนี่ยเข้าใจอย่างไร โดยให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำตอบที่เขากำหนดให้นะคะ เติมลงในช่องว่าง ครูฝนขอฝากไว้ด้วยละกันนะคะ ตั้งแต่หน้าที่ หกสิบสอง ถึงหน้าที่ หกสิบหก สำหรับคลิปนี้ครูฝนก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้กลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาในคลิปวิดีโอนี้ และก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดกันมาด้วยนะคะ วันนี้ครูฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย